สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะกับสาระดีๆเกี่ยวกับการทำการเกษตรการใช้ชีวิตแบบวิถีชาวบ้านนอกคอกนาเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็สิพามาเยี่ยมชมคอกงัวของน้าเขียวเนาะค่ะซึ่งเพิ่นได้เฮ็ดคอกงัวไว้นอกบ้านเนาะค่ะก่อนที่สิถ่ายทำเนาะค่ะก็ขออนุญาตเพิ่นถ่ายบรรยากาศรอบๆนอกคอกก่อนเนาะค่ะพี่น้องสำหรับคอกเนาะค่ะก็เป็นการเฮ็ดเองนะคะสองผัวเมียเฮ็ดเองเนาะค่ะใช้วัสดุก็คือวัสดุในท้องถิ่นที่เราหาได้ค่ะพี่น้อง เป็นเสาไม้เนาะค่ะ แล้วก็ล้อมด้วยไม้ไผ่เนาะค่ะ ส่วนสังกะสีก็เป็นสังกะสีมือสองเนาะค่ะไปซื้อที่เพิ่นใช้แล้วเนาะค่ะสิได้ลดต้นทุนไปอีกเนาะค่ะ มีการกางมุ้งนำเด้อค่ะ อยู่อยู่ทุ่งเนาะยุงก็สิหลายแหน่นะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยกางมุ้งให้งัวเพิ่น แล้วก็มีรางกินหญ้านำค่ะ รางหญ้าเขาเนาะค่ะ คอกงัวก็บ่สูงปานใดค่ะพี่น้อง แต่ก็ถือว่าได้มาตรฐานเนาะค่ะ แข็งแรงทนทานดีเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นช่างเพิ่นก็สิแนมออกเนาะค่ะว่าต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บริเวณนี้ก็สิเป็นรางหญ้าเนาะค่ะ ซึ่งใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นทั้งเบิดนะคะบ่ได้มีการซื้อเหล็กซื้อปูนอิหยังเนาะค่ะ ข้างๆคอกงัวเนาะค่ะเพิ่นก็ขุดสระไว้เลี้ยงปลา เดี๋ยวมื้อหลังโอกาสดีๆสิพาชมปลาเด้อค่ะพี่น้อง ข้างๆคอกงัวเด้อค่ะพี่น้องก็สิเป็นหม้องเก็บฟางเนาะค่ะ ห่างจากคอกงัวจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เพื่อป้องกันเวลาไฟไหม้ทุ่งไฟลามมาก็สิได้บ่เดือดร้อนเราเนาะค่ะพี่น้อง เชิญชมคลิปค่ะ
บักลาบักช็อกโกแลต มามามาพี่
ย้านเรา
อันมันเคยอันฉีดยามันยานพยาพันธุ์
อืม
เอาถามเลย
อืมนั่นน่ะ
ครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาเบิ่งคอกงัวยามมื้อแลงครอบครัว อั่น คอกงัวน้าเขียวครับ ยามมื้อแลงอยากถามน้าเขียวว่ามื้อ ไอ้ ของน้าเขียวนี่มีงัวจักโตครับ
มีสี่ตัวจ้า มีงัวอยู่สี่ตัว
เป็นอั่น มีมีตัวแม่จักโตตัวผู้จักโตครับ
มีตัวแม่สองตัวผู้สองธรรมดาพื้นบ้านเฮาเฮาก็มาผสมเทียมเอา
อ๋อ บักผู้นี่คือดำเป็นลูกพ่อใดจั่งใดเป็นลูกหลอดรึลูกทับโตมาครับ
ลูกทับตัว
ลูกทับโต
งัวตัว
ลูกงัวไทบ้านใด
ลูกอันงัวพ่อใหญ่คอง
แล้วก็อีแม่นี่ก็ยังมีท้องยังท้องอยู่แม่นบ่ครับเนี่ย
ท้องอยู่ถ้าเพิ่งจะได้อีกประมาณห้ามื้อก็ได้เดือนหนึ่ง
อืมผ่านรอบแรก
พระทับรอบแรก
รอบกว่า
รอบแรก
อืม
เพราะว่ามันส่วนมากมันสิทับเที่ยเดียวมันก็ติดนะ
ก็ต้องเราก็ต้องรอลุ้นอีกจักสองรอบไปก็สิคือว่ามันติดเนาะ
เออ ต้องรอเบิ่งอีกก่อนจากว่ามันสิติดบ่ติดเฮาก็บ่ทันได้รู้แม่นบ่ล่ะ
บัดนี้อั่นบักดำนี่เป็นตาได้เป็นพ่อพันธุ์รึสิเอาออกครับรึจั่งใด
อืม ก็บ่มั่นใจคือกัน
อืม
อาจจะไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ก็เป็นไปได้คันเลี้ยงดูแลมันได้นะ
อืม
เพราะว่าเฮาก็ร่างกายผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
มันก็ จักสิเอามันได้เท่าส่ำใดล่ะวะเนาะ
ครับก็แล้วแต่เนาะอืม
<laughs> เออก็แล้วแต่นะคัน
ถ้ามีโอกาสก็อยากได้ราคาเราก็ปล่อย
คันมีโอกาสได้ราคาก็อยากปล่อยคันผู้ใดอยากได้เพาะพันธุ์ก็จั่งค่อยมาเอาจ
อืม อืมอั่ืม
งซี้นะ
ก็สิพร้อมเปิดราคาอยู่ตลอดเนาะ
แต่พร้อมเปิดขายราคาสู่ตลอดนั่นล่ะคันกะว่าเอาบ่ไหวนั่นน่ะ
อืมครับ
อืม
ครับคันอนาคตคิดว่าสิซื้องัวมาเพิ่มอีกบ่ครับรึจั่งใดครับ
สิเอามาเพิ่มอีกอยู่อ่ะสิเอาตัวแม่มาเพิ่มค่ะมันผสมตัวนั่นค่ะมันเป็นตัวผู้อีกอะย้านบ่มีแม่พันธุ์อีกนะก็สิว่านะ
อืม ถ้ามีโอกาสเราก็ต้องซื้องัวแม่พันธุ์มาเพิ่มเนาะ
หมานตัวผู้
จ้ามันก็ต้องหาแม่พันธุ์มันมาเพิ่มเอาล่ะคันมันมีแต่ลูกผู้อะนะก็ต้องหาแม่พันธุ์มา
อืม เป็นไดครับคิดว่าการเลี้ยงงัวนี่มันมันมีรายได้ดีบ่รึมันเป็นจั่งใดครับ
อ้าวก็รายได้มันก็เข้าท่าอยู่เดะล่ะก็เราบ่มีรายได้เนาะเราก็ชาวนาเนาะเราก็รอแต่ข้าวมันก็รอบ่ไหวแล้วเราก็ซื้องัวมาเลี้ยงพอได้ราคาเพิ่มกันไปอีกแหน่ยามขับสนเออพอได้ไว้หน้านาก็เห็นหญ้าก็เสียดายตั่วเนาะก็คิดฮอดงัวหั้นตั่วก็ซื้อมาไว้ซั้นตั่วมาเลี้ยงว่าเราเห็นหญ้าได้ก็ได้งัวเออก็พอสิได้ได้กระตุ้นค่าแรงเราไปอีกแหม
เว้าให้ฟังแหน่ พอได้กินหญ้านำกันแท้เนาะ อืมครับ
มีกำลังใจเฮ็ดงาน
อือ เออพอเรามีกำลังใจขายออกแต่ละตัวก็โอ้ดีใจอยู่ตั่วล่ะเนาะ <laughs>
ครับถ้ามีอั่นพี่น้องเบิ่งช่อง YouTube ของช่องบ้านนอกคอกนาก็มีโอกาสจะบอกพี่น้องบ่ครับว่าให้เชิญชวนพี่น้องมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือบ้านเราจั่งซี้นะ
โอ้อันผู้ใดที่บ่อั่นมีรายได้ก็หาซื้องัวน้อยแม่สาวจักคู่มาเลี้ยงเด้อค่ะเพราะให้มันได้มีค่าใช้จ่ายเราเพิ่มไปอีกนะ
บ่ได้ตื่นสาย
<coughs> เออพอได้อั่นราคามันตื่มกันไปอีกแหน่พอได้เราสิคอยใช้แต่นำลูกนำเต้าหลายมันก็บ่ไหวแหล้วเราก็หาซื้องัวมาเลี้ยงขุนเล่นไปพอได้ใช้ได้สอย
อืมครับผม
ซอยลูกซอยเต้าเราไปซั้นตั่วเนาะ
ครับจั่งใดมื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ
<laughs> อ้อ
มื้อนี้ก็
ขอบคุณ
โอกาสหน้าจะได้มาพ้อใหม่
จ้า
ขอบคุณน้าเขียวหลายๆครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ